ถ้าหากว่าเราได้เปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัส ว่ามี สัพพุริสธรรมเจ็ดประการ แต่ว่าเราแปล เป็นสังคมวิทยา สมัยใหม่ หรือเหมาะสมกับสมัยแล้วก็ เรียกว่าสังคมวิทยา สังคมวิทยานั้น ในพุทธศาสนา มีอยู่ เรียกว่าหนึ่ง ธรรมัญญุตา รู้จักธรรม อัฏฐัญญุตา รู้จักความหมายแห่งธรรม อัตตันสามอัตตัญญุตารู้จักตน สี่ มัตตัญญุตารู้จักประมาณ ห้า กาลัญญุตา รู้จักการเวลา หก ปริสัญญุตารู้จักบริษัท เจ็ดปุคลัญญุตา รู้จักบุคคล เนี่ยเมื่อเมื่อเรามา มา ปฏิบัติตามสัพพุริสธรรม ทั้งเจ็ดประการนะ ครอบหมดเลย ที่ท่านกล่าวมานั้นเป็น กล่าว โดย สัง ใน ในสมัยใหม่แล้ว เรียกว่าสังคมวิทยา พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้แล้วว่าสังคมวิทยา การรู้จัก ธรรม อันใดเป็นธรรม สภาวะที่ รักษาผู้ปฏิบัตินะ ไม่ให้ตกปณิชั่วในแค่นี้ความหมายคือธรรม ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมแล้ว ก็หมายความว่า จิตของผู้นั้นไม่ตกต่ำ จะต้องไปในทางที่ดี ไม่ตกอบาย อัตถัญญุตา รู้จักความหมายแห่งธรรม แล้วว่า เรียกว่า สัพเพสังขารา อันว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอันนี้ หมายความว่า สังขารก็คือ สิ่งที่ ผสม คือว่าสังขารน่ะ พูดถึงอภิธรรมก็ได้แก่เจตสิก คือกิเลส มีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น ซึ่งเป็นทำให้จิตใจของปรุงแต่งไป เรียกว่าสังขาร แล้วก็ รู้จักประมาณ รู้จัก ประมาณคือว่าทำอะไรต้องมีรู้จักประมาณ พอดีพอดี กลางกลาง รู้จักตน รู้จักตน ตนเองมี มีอายุเท่าไหร่ มีอายุเท่าไหร่มี พรรษาเท่าไหร่ เราก็รู้จักตนจะไปนั่งอยู่ที่ตรงไหนข้างหน้าข้างหลัง การเวลา เวลานี้เป็นเวลาอะไร เช้าเย็น เวลาเมื่อไปนิมนต์ จะไปก่อนจะไปก่อนมากจะไปช้ามาก เหล่านี้เป็นต้น กาลัญญุตา ทางราชการ เราจะทำอะไร ต้องรู้จักการเวลา กี่โมง เป็น ในในสังคมนี้เขา มีความนับถือกันว่า เวลามีความสำคัญ เราต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อะไรต้อง รู้จักการรู้จักเวลา และ รู้จัก บริษัท บริษัทใด มีความต้องการอะไรอย่างที่ บริษัทคือหมู่ชน มีความอะไร เดือดร้อนอย่างไรเราควรช่วยเหลืออย่างไร ต้องบริษัท และบุคคล บุคคลใดเราควรคบบุคคลเราไม่ควรคบ คนที่ควรคบเรา เราควรคบเขา คนใดทำให้เราสิ่งที่ทำได้โดยยาก ทำให้เรา สิ่งที่ทนได้ยาก นี่เราควรคบ มี ผู้มาทำให้เราสิ่งที่ ทำได้โดยยาก แล้วก็ ทนต่อเราสิ่งที่ทนได้โดยยาก อันนี้เป็นคนคนคบ อันนี้เป็นต้น อันนี้เป็น วิทยาหนึ่ง เป็นวิทยาสังคมวิทยาคนรู้ นักปฏิบัติเรา เรามาอยู่ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอน ให้กันอยู่เนี่ย ให้รู้จัก ไม่ใช่อยู่อยู่ด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าสอนให้หมดนะการสังคมวิทยาอยู่ร่วมกัน เราจะ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน โดยโดยเฉพาะธรรมะ คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย สติปัฏฐานเนี่ย เป็นธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสโดยเฉพาะ เอามามารู้จักความหมายว่า ปัฏฐานแปลว่าอย่างไรสติแปลว่าอย่างไร สติแปลว่าความระลึกได้ไม่หลงลืม มีความระลึกอยู่เสมอ เรียกว่าสติ มันปัฏฐานแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งของสติคือได้แก่กาย เวทนาจิตธรรม เอาไปตั้งที่กายยังไง เราจะกราบแล้วก็เดินจงกรม เอาสติไปตั้งที่กาย กำหนดงานแล้วกำหนดพองหนอยุบหนอ เอาสติไปตั้งที่กาย เวทนาปวดเจ็บเมื่อย เป็นทุกขเวทนา เราปวดหนอปวดหนอ ถ้าหากว่าสบายก็เป็นสุขเวทนาสุขหนอสุขหนอ ถ้าหากว่าเฉยเฉยกำหนดว่าเฉยหนอเฉยหนอ จิตเวลาจิต มีความคิดดีไม่ดี กำหนดคิดหนอคิดหนอทำได้แก่นิวรณ์ทั้งห้า เราชอบใจไม่ชอบใจง่วงฟุ้งสงสัยกำหนด แล้วก็เมื่อ นิวรณ์ทั้งห้า สงบไป ก็มาอยู่กับพองหนอยุบหนอ อย่างเดียว นี่นะแล้ว ให้รู้จักความหมายอย่างนี้ แล้วก็จะได้ เป็น เป็นเรียกว่าสัพพุริสธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่ เราควรรู้ควรเข้าใจ ในการที่อยู่กับในโลกนี้ ในในพุทธศาสนานี้ พระพุทธเจ้าของเราก็สั่งสอนอย่างนี้ เราต้อง ปฏิบัติ จะทำให้โลกนี้มีความ ร่มเย็น และมีความสุข